การทำงานของเครื่องควบคุมความชื้น รุ่น MH-13001 ตัวเครื่องมีการทำงาน สอง ระบบคือ Man และ Auto ถ้าหมุนสวิตช์ไปทาง Man ตัวเครื่องจะทำงานทันทีและทำงานตลอดเวลา แต่ถ้าหมุนสวิตช์ไปทาง Auto ตัวเครื่องจะทำงานตามตามการตั้งค่า ถ้าเราต้องการให้เครื่องควบคุมด้านเพิ่มความชื้นให้เลือกโหมด C และเลือกช่วงที่ต้องการ เช่น หกสิบห้า ถ้าความชื้นสูงเกิน หกสิบห้า ตัวเครื่องจะหยุดการทำงาน อุปกรณ์ไฟแสดงสถานะ H จะดับลง แต่ถ้าต้องการควบคุมลดความชื้นให้เลือกโหมด H เลือกช่วงที่ต้องการ เช่น ห้าสิบ ถ้าค่าต่ำกว่า ห้าสิบ ตัวเครื่องจะไม่ทำงาน แต่ถ้าค่าเกินตัวเครื่องจะทำงาน ไฟแสดงสถานะ D จะติด นำตัวเครื่องต่อเข้ากับอุปกรณ์ที่ต้องการควบคุมด้านหน้า ทางเราจะใช้หลอดไฟเป็นอุปกรณ์ค่ะ